ครับก็สวัสดีครับผมต้นไม้นะครับวันนี้ผมก็จะมาดู ละครเศร้านะครับเรื่อง แก้วตาดวงใจของยายนะครับมีคนคอมเมนต์มาบอกว่า ดูแล้วร้องไห้ไม่หยุดนะแต่ผมไม่เป็นไรนะผมเคยดูแล้วเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ดูครับอันนี้นะครับก็ละครเกี่ยวกับ เราต้องทำพูดดีทำดีกับผู้ใหญ่นะครับต้องเคารพผู้ใหญ่นะครับและนี่ผมก็จะเอาให้ดูนะครับแล้วผมก็จะมาห้ามแบบนี้เลยครับ ว่าอันไหนห้ามทำนะครับ โอเค โอ้ยโทษทีเสียงไม่ได้ยินนะครับ
หนูจะกลับกี่โมงมันก็เรื่องของหนูอย่าเรื่องมากได้ไหม
ไอเด็ก อกตัญญูนี่แหละ
ยายดูแลตัวเองไปเถอะหนูไม่อยากลำบากที่ต้องมาดูแลคนแก่อย่างยายและอีกอย่างยายก็ไม่ใช่แม่หนู
ปล่อยยายทำไมไม่เอา อีนี่ไอเด็กอกตัญญูทำให้ยายเสียใจแบบนี้ไม่ได้เลย ยายจ๋าโอเคผมบอกเลยครับว่า ไม่ควรพูดแบบตะคอกอะไรใส่ยายใส่พ่อใส่แม่ใส่ญาตินะครับใส่ผู้ใหญ่ นะครับใดๆทั้งสิ้นที่ ไม่ว่าจะเป็นญาติเราก็ตามหรือว่าถ้าไม่ใช่พ่อแม่ของเราก็ตามแล้วก็ไม่ควรนะครับผู้ใหญ่ทุกคนเราต้องพูดดีพูดแบบมีหางเสียงพูดเพราะนะครับ แล้วก็ห้ามทำบาปกับผู้ใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าเราทำให้พ่อแม่เสียใจนะครับเราก็อาจจะตกนรกได้นะครับ โอเค ครับโอเคถ้าพร้อมกันแล้วไปต่อ นี่น้องทำกันบ้านนะน้องแตงกวา เก่งมากสู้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 
ทำอะไรอยู่จ้าคนเก่งของยาย
โอ้คุณยาย ดูแข็งแรงดีนี่
หนูกำลังทำการบ้านอยู่จ้ะยาย
แต่ว่าตอนนี้ยายผม 90 แล้ว
อ๋อเก่งจัง
แต่หนูทำไม่ค่อยทันเพื่อนๆเลยอะยาย
ไม่รู้นะว่ายายอันนี้อายุเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
ผมก็ไม่รู้นะถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาด้วยนะครับ
ยายจ๋าหนูขอซื้อ iPad สักเครื่องได้ไหม
ซื้อ iPad อีกแล้วทำไมถึงไม่ไปขอคุณแม่เรา
หนูจะได้ทำทันเพื่อนๆไง
ใช้กระดาษก็พอแล้ว
เออดีได้ได้งั้นยายจะดูให้นะ
ขอบคุณจ้ะยาย
โอ้ยใช้กระดาษใช้สมุดก็พอแล้วไม่เอานะ
ยายจ๋า ยายเอาเงินสดมาก็ได้นะ
เงินสดอะไรไม่เอาเดี๋ยวเงินก็หมดเดี๋ยวก็ไม่มีเงินเวลาตอนที่เราป่วยตอนที่เราไม่สบาย
พอดี แม่เพื่อนเขาขาย อยู่นะ เราจะได้ซื้อราคาถูก
ทุกคนรู้ไหมว่าตอนสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับก็คอม
ราคาถูก
เออ
เมนต์มาครับถ้าเกิด
ก็ดีเหมือนกันนะเราจะได้ซื้อของที่มันไม่แพงไปเออแล้วมันราคาสักเท่าไหร่ล่ะลูก
ใครเคยดูแล้วนะครับ ผมก็ไม่ใช้ของอย่างฟุ่มเฟือยนะผมไม่ได้ใช้เงินฟุ่มเฟือยสุรุ่ยสุร่ายนะ
แต่หนูขอถามเพื่อนก่อนนะยาย
จ้า
ผมใช้ซื้อของแบบจำเป็นนะครับ
วาดตรงนี้แล้วก็วาดตรงนี้แล้วก็
โอ้ตอนนี้ยังเป็นเด็กดีอยู่ในช่วงนี้เป็นเด็กดีอยู่
วาดรูปหัวใจตรงนี้
โอเค โอเค เก่งมากสู้ๆ แม่ ดูสิตอนเย็นนะ
นี่แตงกวา แม่ให้ไปขอเงินยายมา ได้หรือเปล่า
เออคุณแม่ใจร้ายจัง
มีแต่แม่
เออ ขโมยเงินยายมาอีก เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะไอ้แตงกวา ช่างเถอะไม่เป็นไร
โอ้
เดี๋ยวก็รู้เอง
ย ได้มาเยอะซะด้วย
ให้แม่ใจร้ายโอ้
แล้วนี่ยายเขาจะสงสัยไหมเนี่ย
ให้เงินไปหมดเลย
ระดับนี้แล้วแม่ไม่ต้องห่วงไม่สงสัยแน่นอน
อย่างกับ คนโกงเงิน เออทำแบบนี้เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ
<laughs> เก่งมากไอ้ลูกรัก
เถอะเดี๋ยวไม่มีเงินใช้เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวเถอะ
วันนี้จะกินอะไรดี เดี๋ยวแม่เลี้ยงเอง
เออพูดแบบชั่วร้ายจริงนะ ยิ้มอย่างชั่วร้ายอ่ะ
โอ้ย
ยิ้มอย่างอิจฉา คำ
ตลกจัง
ดูทีวีไม่รู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็รู้นะมีใครรู้บ้าง ดูยายมายายมา ยายมา
เป็นไงคนเก่งของยาย วันนี้เรียนเป็นไงบ้างลูก เออแล้ว iPad ที่หนูว่าน่ะ
เออถามหา iPad
หน้าตามันเป็นยังไงไหนแม่ให้ยายดูสิ
เงินให้แม่ไปแล้วเนี่ยนะ โอ้ขโมยเงินยาย
เป็นไรล่ะลูก
เอาไปให้แม่ทำไม
เป็นไรลูก
หยุดนะหยุดหยุด
หนูทำเงินที่ยายให้หายหมดเลยอ่ะ
อ้าวตายแล้วทำไงเนี่ยแล้วไปหายที่ไหนแล้วลูก
ไม่รู้ก็
ไม่รู้ไอ้โกหกไม่รู้แต่ว่าเนี่ยเอาให้แม่ไปอ่ะ
เพื่อนๆต้องว่าหนูโง่มากแน่ๆเลยหนูทำไม่ทันเพื่อนๆนะ
อย่ามาร้องนะ
ไงเนี่ย
หุบปาก
ไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องลูกไม่ต้องร้อง
ไม่ต้องร้องหุบปาก
มันหายไปแล้วนะ
เออหุบปากอยู่นี่เลย
เดี๋ยวยายหามาให้ใหม่นะ
ทำอะไรไม่คิดเราอะ
ยาย
ทำอะไรไม่คิดเลยเราอะ ที่นี่ ที่นี่ อะไรติดปากไม่รู้ ทุเรศสกปรกโสโครก ปูห่าวไอ้ ปูห่าว แย่มากๆแตงกวาทำอะไรไม่คิด เห็นไหมยายไม่สบายเห็นไหมเพราะว่าไม่มีเงินเห็นไหมนั่นแหละเป็นเงินก้อนสุดท้ายทุกคนก็รู้นะครับเดี๋ยวพี่ฟ้ายก็บอกนะครับ บอกเลยว่าเป็นเงินก้อนสุดท้าย
เออแตงกวา โอ้หนูทำไมกลับบ้านมืดๆค่ำๆอย่างนี้ล่ะลูก
เดี๋ยวจะเป็นไรไหมทุกคนก็รู้นะ
หนูจะกลับกี่โมงก็เรื่องหนูอย่าเรื่องมากได้ไหม
เฮ้ยหยุดนะ หยุด ก็คือว่า ผมบอกว่าให้เตือนให้หยุดแบบนี้ครับผมไม่ได้ ว่าท่านผู้ชมนะครับ ผมว่าน้องแตงกวานะครับ บอกว่าถ้าเราผมจะสอนนะครับว่า เราไม่ควรพูดตะคอกแบบนี้ใส่ ปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องนะครับ แล้วก็ญาติของเราทุกๆท่านนะครับ แล้วก็รวมถึงผู้ใหญ่ทุกคนที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่ปู่ย่าตายายของเราไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ของเราแบบนี้เราก็ไม่ควรนะครับ ผู้ใหญ่ทุกคนเลยนะครับ เราต้องทำความเคารพผู้ใหญ่นะครับ ไม่ใช่ทำแบบน้องที่น้องแตงกวานะครับ น้องแตงกวาทำแบบนี้นะครับ มันไม่ถูกต้องนะครับ แล้วมันก็บาปด้วยครับ ทุกคนก็รู้ดีนะครับ ว่าทำให้พ่อแม่เสียใจก็บาปนะครับ โอเคไปต่อครับ สงสารยายจังเลย
ยายก็แค่เป็นห่วง
เออ เขาเป็นห่วงรู้ไหม ผู้ใหญ่ก็ต้องเป็นห่วงเพราะว่าผู้ใหญ่อะรักลูกรักหลาน ไม่อยากให้หลานได้ เกิดอันตราย ไม่อยากให้หลานเจ็บตัวแบบเนี้ยก็ต้องเป็นห่วง มาทำแบบเนี้ย ใส่ผู้ใหญ่แบบเนี้ย ผู้ใหญ่ที่เป็นห่วงที่มีพระคุณกับเราแบบเนี้ยก็ไม่ได้นะครับ ผมบอกไว้เลยนะครับว่าใครที่ ยัง ทำแบบนี้กับผู้ใหญ่อยู่นะครับ ให้เลิกนะครับ ให้เลิก ให้เลิกเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
ปลอดภัยกลับมาก็ดีแล้ว
นั่นน่ะปลอดภัยก็มาก็ดีแล้ว
เออแล้ว iPad อะ ไหนเป็นไงขอยายดู
iPad ไม่มาเลยไม่มาเลย เพราะว่าเอาเงินให้แม่ไปแล้ว นั่นน่ะเป็นเงินก้อนสุดท้ายแล้วยายก็ไม่เหลือเงินแล้ว โอ้โหแตงกวาเอ้ย ทำอะไรของเองเนี่ยแตงกวาเอ้ย พูดเลยขอโทษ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หน่อยดิ
เพื่อนเขายังไม่มาส่งเดี๋ยวก็มาส่งเองแหละ จะให้ดู
เออ ไม่มาส่งหรอกไม่มาส่งไม่มาส่ง เพราะว่าเอาเงินให้แม่ไปแล้ว ถ้าไม่มีเงินจ่ายก็เขาก็ปรับหรือไม่ก็เขาแจ้งตำรวจแหละ ทุกคนก็รู้ดีนะครับ ว่าถ้าเราซื้อของแล้วไม่จ่ายของนะครับเขาก็จะแจ้งตำรวจมาจับนะครับ หรือไม่ก็ให้เขาปรับไปเลยครับ ถ้าเราไม่จ่ายของนะครับ
โอ้ยตั้งหลายวันแล้ว แล้วเมื่อไหร่เขาจะมาส่งล่ะ
หลายวันแล้วเห็นไหม
อย่าถามมากได้ไหม จะไปพักผ่อนยิ่งเหนื่อยๆอยู่เนี่ย
เออ เฮ้ย อะไรหยุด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 เดี๋ยวนี้เลยหยุดเดี๋ยวนี้หยุดหยุด หยุดได้แล้วพูดดีๆก็ได้แตงกวา นี่เราไม่ควรมีหาเรื่องผู้ใหญ่นะ มันก็บาปนะ เถียงพ่อเถียงแม่ก็ไม่ได้นะ บาปเลยแหละปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง แล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนนะครับ ที่ไม่ใช่ญาติไม่ใช่พ่อไม่ใช่แม่ไม่ใช่ปู่ย่าตายายคุณลุงคุณป้านะครับ เราก็ไม่ควรทำนะครับ เราต้องพูดดีกับผู้ใหญ่ทุกคนนะครับ เห็นไหมทำให้ยายเสียใจเลยเห็นไหม ยายก็อาการก็ไม่ดีขึ้นเพราะว่าเจอหลานแบบนี้หลานมีนิสัยแบบนี้ลูกเด็กอกตัญญูแบบนี้หรือหลานอกตัญญูแบบนี้แหละ
แตงกวา
แตงกวา
ไปไหน
อยู่บ้านเธออยู่บ้านกับยายเธอแตงกวาเอ้ย แตงกวา คุณยายเขายิ่งไม่สบายอยู่ ถ้าคุณยายไม่ไหวนะรู้ไหมก็ต้องดูแลคุณยายใช่ไหมว่าคนแก่น่ะก็ต้องดูแลนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ดูแลเนี่ยคนแก่ของเราก็จะตายเข้าใจไหมเพราะว่าคนแก่แล้ว ก็คือว่ามีคนบอกว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะครับแล้วก็ต้องมีเกิด แล้วก็ต้องเกิดมาแล้วเราต้องโตใช่ไหมโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เราต้องแก่ใช่ไหมล่ะแก่แล้วเราก็ต้อง เจ็บ เจ็บแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือว่าตายก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับคนแก่เนี่ยครับผมไม่เคยเป็นทำนิสัยแบบนี้กับคุณตาคุณยายพ่อแม่ คุณลุงคุณป้าแล้วก็ญาติผมทุกคนเลยนะครับผมเป็นคนที่มีพระคุณเป็นเด็กดีมาตลอดจนถึงทุกวันนี้นะครับ
ลูก
หนูจะไปอยู่กับแม่สักเดือนหนึ่ง
ไม่ดูแลยายเนี่ยนะคุณยายก็แก่แล้ว
ยายไม่ให้ไปนะหนูไปอยู่กับแม่ทีไรหนูก็โดนแม่ตีมาทุก
น่ะคุณยายก็บอกแล้วอะว่าแม่ว่าโดนแม่ตีมาทุกทีอะที่ว่าคุณแม่ต้องทวงหาเงินเนี่ยพูดด้วยเสียงที่มันดุดุอะ โอเค ก็คือว่าบอกให้อยู่กับยายอยู่กับยายเพราะว่ายายอยู่ตัวคนเดียวไม่คุณตาก็ไม่อยู่แล้วแบบเนี้ย
ที อยู่กับยายนี่แหละ ตอนนี้ยายยิ่งไม่ค่อยจะสบาย ยายไม่ไหวหนูจะได้ช่วยดูแลยายบ้างนะลูก
ยายดูแลตัวเองไปเถอะ หนูไม่อยากลำบากที่ต้องมาดูแลคนแก่อย่างยาย
ว่าทำไมหนูพูดอย่างนี้ ยายเลี้ยงหนูมาแต่เล็กแต่น้อย นี่ยายหนูนะ ยายไม่เคยสอนให้หนูพูดอย่างนี้เลยนะ
อย่ามาทวงบุญคุณได้ไหมยาย
ทวงบุญคุณต้องทวงบุญคุณดิ
และอีกอย่าง ยายก็เป็นแค่ยายหนู ไม่ใช่แม่หนู ไปก่อนนะยาย
ทุกเด็กๆต้อง เป็นเด็กที่ดีเป็นเด็กที่มีกตัญญูไม่ใช่เด็กอกตัญญูแบบแตงกวาแบบนี้ เห็นไหมยายร้องไห้เลยสงสารยายมาก น้ำตาไหลเลยผมอะ ยายก็เป็นผู้หญิงด้วยแบบเนี้ยผู้หญิงเขาก็อ่อนแอนะแต่เนี่ยคุณตาก็ไม่อยู่ ผัวก็ไม่อยู่สามีของยายก็ไม่อยู่ไม่รู้ว่าไปไหนแล้ว1 เดือนผ่านมาเห็นไหมนี่พี่ฝ้ายเนี่ยพี่ฝ้ายสวยจัง เพื่อนๆให้คะแนนความสวยของพี่ฝ้ายเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็ดูสิพี่ฝ้ายสวยมากดูหน้ายังสาวอยู่ครับ
อ้าวแตงกวา
เห็นไหม
นี่หายไปไหนมาเป็นเดือน
แตงกวา
หนูไปอยู่กับแม่
แตงกวาไปโดนอะไรมาเนี่ยเป็นแผลเลยเนี่ยเป็นแผลที่หน้าเลย อ๋อผมรู้แล้วไปโดนแม่ทุบตีมาแล้วมั้งที่ว่าคุณยายต้องห้ามอ่ะที่ว่าห้ามไปอยู่กับแม่เพราะว่า อยู่กับแม่ทีไรแม่ก็ตีทุกทีแบบเนี้ยเห็นไหมบอกแล้วก็ไม่เชื่อเห็นไหมบาปเห็นไหม บาปแล้วบาปแล้วแก้ไขไม่ทันแล้วบาปแล้วไม่ยอม หยุดแบบเนี้ย
มาค่ะ พี่ฝ้ายมีอะไรหรือเปล่าคะ
เริ่มตั้งแต่ขโมยเงินยายแล้วเนี่ย
เปล่าหรอกจ้ะ นี่รู้ไหมว่ายายป่วยหนักมาก
ยายป่วยหนักเห็นไหม
และยายก็ถามหาแตงกวาทุกวัน
ยายป่วยหนักก็ไม่มาดูแลนอปล่อยให้ยายป่วยแบบนี้เดี๋ยวยายก็ตายหรอกแบบเนี้ย ผมไม่ได้เชียร์ให้ยายตายนะผมบอกไปเนี่ยว่าถ้าเราไม่ดูแลคนแก่คนแก่ก็จะตายแบบเนี้ย เราต้องดูแลตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมถ้าเราไม่ดูแลแบบเนี้ย เขาก็จะจากไปแบบเนี้ยจากโลกไป
นะ พี่ว่ารีบเข้าไปดูยายเถอะ
เดี๋ยวก็รู้ว่าเป็นยังไง
ยาย ยาย
เออ
ยายจ๋าทำไมยายไม่จากขนาดนี้อะ
อย่ามาร้องนะร้องแล้วตบนะตบตบ รู้ให้รู้ไว้
ทำไมยายไม่ไปหาหมอจ๊ะ
ว่าทำแบบนี้กับยายมันไม่ถูกต้อง
แตงกวา มาหายายแล้วนะลูก
ใช่จ้ะยายหนูมาหายายแล้ว
ยายไม่รักแตงกวาแล้วยาย
ยายรักหนูนะ
อย่าไปเลี้ยงมันนะ
ยายจ๋ายายยกโทษให้หนูหน่อยนะ
มันเป็นเด็กอกตัญญูยายครับ
ที่หนูทิ้งให้ยายอยู่คนเดียวอ่ะหนูขอโทษนะจ๊ะยาย
ไม่ให้อภัยไม่น่าให้อภัย
เหมือนลูกแท้ๆ
ผมบอกเลยนะครับว่าถ้าสมมุตินะถ้าเกิดลูกหลานของผมนะครับมีนิสัยแบบนี้แหละผมรับรองแหละ ถ้าเกิดผมบอกหลายครั้งแล้วนะหลายครั้งถ้ายังไม่หยุดนะไปจนถึง100 ครั้งนะมากกว่า100 ครั้งเนี่ยผมว่าเลยนะผม ไล่ออกจากครอบครัวแล้วก็ไล่ลูกออกจากบ้านเลยแบบเนี้ย โอเค โอเคล้อเล่นเพื่อนๆหยอกหยอกหยอก ก็คือว่าถ้าลูกหลานของผมไม่ได้ตั้งใจผมก็คงให้อภัยได้แหละครับ โอเค
ของยายเลยนะลูก
แต่เนี่ย ปากไม่ดีใส่ยายแบบนี้แต่ไม่ได้หยาบคายนะปากแบบตะคอกเนี่ยเด็กอกตัญญู
ยายจ๋าทำไมยายไม่ไปหาหมอจ๊ะเราไปหาหมอกันดีกว่าไหมยาย
ดูสิ
แตงกวา
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่า เงินที่ว่า แตงกวาน้องแตงกวาเอาไปให้คุณแม่ของแตงกวาแล้วนะเป็นเงินก้อนสุดท้ายนะฟังพี่ฝ้ายนะ
ตอนนี้ยายไม่มีเงินเลยสักบาท
น่ะไม่มีเงินเลย
เพราะว่าเงินที่ยายมี
ทุกคนรู้ไหมครับว่า เงินนะครับเวลาเราไม่สบายนะครับเราต้องไปหาหมอนะครับเราต้องใช้เงินรักษาครับไม่ใช่แบบฟรีๆนะครับค่ารักษามันก็ต้องแพงๆนะครับ มันไม่ได้ฟรีๆอย่างที่เราคิดนะครับ มันต้องใช้เงินนะครับค่ารักษานะครับมันก็แพงนะมันไม่ได้ถูกๆนะครับ
ก็ให้หนูซื้อ iPad ไปจนหมดแล้ว
ซื้อ iPad
นั่นเป็นเงินก้อนสุดท้ายของยาย
นั่นเป็นเงินก้อนสุดท้ายผมบอกแล้วไง
ไม่เป็นไรนะลูกนะ
ยายจ๋าหนูขอโทษนะจ๊ะ
ขอโทษยังไงก็ไม่หายหรอกยาย
ไม่เป็นไรลูก
ไปตกนรกซะเอง
ยายแค่เห็นอนาคตของลูกดียายก็นอนตายตาหลับแล้วนะลูก
ขอให้ไปเป็นเปรตและทรมานกว่าคุณยายซะอีก แตงกวา หยุดนะ หยุด ไม่มีใครให้อภัย
ไป ฝากแตงกวาไว้ด้วยนะ อย่าให้แม่มันมาเอาไว้ เพราะแม่มันเมาทีไรมันก็ตีทุกที
เออ แม่เมาที่ไรก็ตีทุกทีเนาะแตงกวาไม่ฟังเลย ไม่เชื่อยายเลยว่าอย่าไปอยู่กับแม่อยู่กับแม่ แม่เมา รู้ไหมว่าคนเมาเขาจะไม่มีสติใช่ไหม เวลาตอนที่ทะเลาะกับสมมุตินะ ถ้าเกิดผมไปเมาเหล้ามานะครับ แล้วผมก็มาทะเลาะกลับมาทะเลาะกับเมียอีกเนี่ย มันก็จะไม่มีสตินะครับ ก็ต้องทะเลาะอยู่ทุกวันทั้งวันเลยนะครับ
ไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ ฉันจะดูแลแตงกวาให้
จ้ะ
ไม่ต้องดูแลแล้ว ปล่อยมันเลย
แต่ ยายรักหนูนะลูก
หนูก็รักยายเหมือนกันจ้ะ
ยายไม่รักแตงกวาแล้ว
น่าสนใจ แต่เราได้มาเป็นแม่ลูกกันนะ
จะไปไหนก็ไปไป ไป
ยายจ๋า
ไปไกลๆ
ถ้าหนูเกิดชาติหน้าหนูก็เป็นลูกยายนะจ๊ะ
ไม่ต้องมาเป็นลูกแล้ว ไปไกลๆเลยแตงกวา ไป
ยาย
เห็นไหมยายตายแล้ว
ยาย ยาย
เศร้ามากฉากนี้เศร้ามาก
ยายมือดิจ้ะยาย
แต่ผมไม่เศร้านะ ผมโกรธแตงกวา
ยายมือดิยาย ยาย
ผมมาแหกปาก
ยายจ๋ายายยายมือดิยาย ยายจ๋ายายยายมือดิจ้ะยาย
ไป ไป ไปมาทำคลิปอยู่
ยาย ยายมือดิยาย
ทำคลิปอยู่
ยายมือดิยาย
ไปลงนรกซะเอง
ยายจ๋า ยายมือดิยาย
ไป
หนูรักยายนะ ยายมือดิยาย
ก็จบแล้วก็จบแล้ว
ยา ย ยายจ๋ายายยายมือดิยาย ยาย ยายยายมือดิยายหนูรักยายนะ
ไม่ต้องร้องแล้วไป
หนูขอโทษนะยาย
แหกปาก
ยายจ๋า
รับ โอเค จบ ฮะ เป็นคลิปแชร์หน้าจอ โอเค แป๊บหนึ่งนะ จะจบแล้ว สักครู่นะ ผมซึ้งมาก ซึ้งมาก แต่ผมน้ำตาไม่ไหลนะ ผมมาโกรธแตงกวามากกว่านะครับ โทษนะ เมื่อกี้น้องเข้ามานะครับ โอเค ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับใครชอบลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ช่อง Royaekmai channel ทั้ง2ช่องจีนไทยแท้ด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับคนที่เป็นเด็กยังเป็นเด็กอกตัญญู ถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ขอให้ปรับเปลี่ยนเป็นเด็กที่มีกตัญญูนะครับ ที่สร้างรอยยิ้มให้กับพ่อแม่ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายญาติพี่น้องด้วยนะครับ โอเค ผมขอบอกนะครับว่าทำให้พ่อแม่เสียใจเนี่ยก็บาปนะครับ ตกนรกเลยนะครับ ตายไป ผมว่า ผมจะให้แตงกวาเนี่ยไปตกนรกทรมานหมกไหม นะครับ โทษทีนะครับ พอดีว่าคุณแม่ผมนะครับ เรียกให้ผม ออกไปข้างนอกสักพักหนึ่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอบอกเลยครับว่าแตงกวามันจะต้องตกนรกจริงๆเลยนะครับ เพราะว่า อกตัญญูกับคุณยายไปอย่างที่เรารู้อย่างที่เราเห็นนะครับ อย่างที่เราได้ยินนะครับ ก็คือว่า เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆอยากให้แตงกวาตกนรกไหม ถ้าอยากก็ คอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะครับ ว่า จะให้ตกนรกจริงไหมนะครับ โอเค ถ้า เพื่อนๆอยากให้แตงกวาตกนรกจริงๆก็คอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ในช่อง Royaekmai channel ทั้ง2ช่องด้วยนะครับ ทั้ง Royaekmai channel จีนไทยแท้กับ Royaekmai channel 2จีนไทยแท้นะครับ หรือว่าช่อง Royaekmai channel จีนไทยแท้นะครับ โอเค งั้นก็ขอแค่นี้นะครับ ทุกคนขอให้เป็นเด็กดีกับ พ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ รวมถึงผู้ใหญ่ด้วยนะครับ ใจเจียน สวัสดีครับ